โอ้ยแดดออกแล้วเหรอเนี่ย
หูได้เยอะเลย
หนูได้เยอะไหม
ป้ามาเก็บแคนาเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ได้เยอะไหม
เต็มถุงเลยค่ะป้าหนูจะเอาไปฝากพ่อพ่อหนูชอบกินค่ะแล้วป้าล่ะคะได้เยอะไหม
ได้นิดเดียวพอดีแดดมันออกแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรแค่นี้ก็คงจะพอกิน ป้าไปก่อนนะ
ป้าเดี๋ยวนะคะ
อะไรเหรอลูก
หนูขอถุงด้วยค่ะ นี่ค่ะ พ่อหนูกินไม่หมดอยู่แล้วหนูแบ่งให้ป้าค่ะ
ขอบใจมากนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะป้า
แล้วป้าไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีครับคุณบีม
สวัสดี เมื่อวาน เรามีคดีกันปะ
ไม่มีนะครับคุณบีม
ไม่มีเหรอ ฉันให้รปภยกของขึ้นมาให้ ไม่ได้ให้แก ยกขึ้นมาให้ซะหน่อย เบบีเอ้ย
เมื่อวานรปภทิ้งจุดไม่ได้ครับผมก็เลยต้องยกขึ้นมาเอง
ไม่เอา ไม่เอาเหตุผล มันเสียการปกครองฉัน
ผมขอโทษครับคุณบีม
ไม่เป็นไร ฉันจะได้เป็นประธานอยู่แล้ว เรื่องแค่นี้ฉันไม่ถือหรอก
ครับ ขอบคุณครับคุณบีม
อืม สวัสดีค่ะพี่ออม
สวัสดีจ้ะบีม มาแต่เช้าเลย
ค่ะ
สวัสดีครับท่านประธาน รักษาการท่านประธาน
สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ
สมัครงานชั้นไหนเหรอคะ
มาสมัครงาน
ค่ะ
ฮัลโหลว่าไงคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวออมจัดให้นะคะ สวัสดีค่ะ
คุณคะ คุณทำสร้อยข้อมือตกหรือเปล่าคะ หนูเห็นผู้หญิงคนนั้นเอาไปค่ะ
อ๋อ ใช่
ของพี่ออมเหรอ หนูกะจะเก็บไปให้ฝ่ายบุคคลประกาศหาเจ้าของ
ใช่ใช่ของพี่ ขอบใจนะบีม ค่ะ ไปพี่มาแล้ว
เธอขึ้นไปหาฉันที่ห้องด้วยนะ ฉันมีรางวัลจะให้
ห้องไหนอะ
เข้าดิสิ
ครับคุณบีม
เมื่อกี้เธอทำได้ดีมากเลยนะ ฉันขอชมจากใจ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูแค่ทำตามในสิ่งที่พ่อหนูสอน คือการเป็นคนดี
จ้ะ คนดี ดอกไม้ที่เธอเอามา ก็คงจะเอาไปให้พ่อเธอกินด้วยใช่ไหม
ค่ะ พ่อหนูชอบกินดอกแคนาค่ะ
งั้นนับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ห้ามเธอเอาดอกแคนาเข้ามาในออฟฟิศอีก เข้าใจไหม
คุณบีมครับ
ใครสั่งให้พูด เอากระเป๋าใส่ในปากแล้วพาไว้
ครับคุณบีม
ขอโทษนะคะ หนูคงทำอย่างที่คุณบอกไม่ได้หรอกค่ะ
เธอกล้าลองดีกับฉันเหรอ ฮะ พนักงานที่นี่ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งฉันแม้แต่คนเดียว
แต่หนูไม่ใช่พนักงานของคุณค่ะ
ไม่ใช่พนักงานฉัน
ค่ะ
แล้วเธอมาที่นี่ทำไม
หนูมาสมัครงานค่ะ
สมัครงาน แล้วทำไมแกไม่บอกฉัน
ขอตัวก่อนนะคะ ฉันคงไม่ได้งานแล้วล่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
เธออยากเรียกเงินเดือนเท่าไหร่
ถ้าหนูสมัครงาน หนูจะขอ15,000ค่ะ
ฉันให้20,000เลย
หมายความว่ายังไงคะ
นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เธอเป็นพนักงานของบริษัทฉัน
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร เบบี
คุณมีสิทธิ์อะไรมาตบหน้าหนูคะ
สิทธิ์ความเป็นว่าที่ประธานบริษัทไง เบบีเอ้ย
เชิญค่ะ
พี่ออม
บีมว่าไง
เย็นนี้จะมีเลี้ยงต้อนรับแขก VIP เหรอ
ใช่
ให้บีมจัดการนะ
คงไม่ได้หรอกบีม
ทำไมล่ะ ปกติบีมเป็นคนจัดการนี่พี่ออม
บีม ครั้งที่แล้วเธอใช้งบจัดงานตั้ง500,000ทั้งๆที่มีแขกอยู่แค่2 คน
พี่ออม ที่มันแพงเพราะหนูจัดที่ห้องสูทโรงแรม5ดาว อาหารระดับพรีเมียม วงดนตรีออเคสตรา แล้วมันจะไม่ถึง500,000ได้ยังไง เป็นถึงระดับนี้ แต่ไม่มีสมอง
บีม พี่ว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะเป็นประธานบริษัทหรอกนะ
พี่ออม จะพร้อมหรือไม่พร้อม วันศุกร์นี้หนูก็จะได้รับตำแหน่งประธานบริษัท ส่วนพี่ออมก็เตรียมเก็บของออกจากห้องนี้ไม่ได้เลย
หายเจ็บหรือยัง
พี่ก็ลองมาโดนดูบ้างไหมล่ะ
ปากดีอย่างนี้สงสัยหายเจ็บแล้ว ฮัลโหลครับ อ๋อ ครับ ได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ฟ้า ไปช่วยจัดห้องรับรองเร็ว
ได้
เอาดอกแคนาไปด้วยนะ
ฮะ ดอกแคนา
ใช่
โอเค
อาหารครบหรือยัง
เหลือข้าวเปล่าครับท่านประธาน
ฟ้าไปเอามาไป
ได้ค่ะ
โอ้โห อาหารพื้นบ้านของแท้ ไอเดียเธอใช่ไหม
เปล่านะคะ ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่ใช่ไอเดียเธอ แล้วมันจะมีอาหารที่ตกหล่นตามพื้นตามดินแบบนี้ มาขึ้นโต๊ะให้แขก VIP ได้ยังไง
บีม พี่เป็นคนจัดการเอง ทั้งหมดนี้ พี่ใช้งบไม่เกิน300 บาทสำหรับเลี้ยงแขก VIP คนสำคัญ
ขอบคุณมากนะพี่ออม ที่ช่วยประหยัดงบบริษัทให้หนู ถ้าหนูได้เป็นประธานบริษัทเมื่อไหร่ หนูจะผ่านเงินให้เกลี้ยงบริษัทเลย
เสียใจด้วยนะบีม เธอคงยังไม่ได้เป็นประธานบริษัทเร็วๆนี้หรอก เพราะมีคำสั่ง ให้ยืดระยะเวลาของเธอออกไปอีก5 ปี
เป็นไปไม่ได้ ใครสั่ง แกไม่มีอำนาจ แกมันเป็นแค่หลานฉันนี่ ลูกสาวแท้ๆ ฉันถามว่า ใครสั่ง
ฉันเอง
แม่ คุณแม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่บอกหนู
ฉันมาตั้งแต่เมื่อวาน ถ้าฉันบอกเธอ ฉันจะได้เห็นพฤติกรรมแย่ๆของเธอเหรอ
แม่ แต่แม่ขยายเวลาหนูออกไปแบบนี้ หนูไม่ยอม
ไม่ยอมเหรอ งั้นขยายออกไปอีก7 ปี ออมบันทึกไว้
ค่ะ ได้ค่ะ
คุณแม่
10 ปี
ได้ค่ะ
แล้วถ้าไม่ยอมอีกคราวนี้เป็น20 ปีแน่
หนูยอมแล้วค่ะคุณแม่
ดีมาก แล้วถ้าช่วงระหว่างนี้ยังไม่เปลี่ยนนิสัย ฉันจะยกมรดกทั้งหมดให้พี่ออม
หนูเปลี่ยนแล้วค่ะ พี่ออม เมื่อกี้หนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรบีม
เอาล่ะ แม่หิวแล้ว อาหารพวกนี้แม่อุตส่าห์ให้หนูออมทำให้ หนูกินได้ไหมบีม
ได้ค่ะคุณแม่
มามากินพร้อมกันนี่แหละ
ได้ค่ะ
ครับท่าน
ฟ้า
ค่ะคุณออม
ไปเอาข้าวมาไป
ได้ค่ะ
ถ้าหนูดื้อแม่จะให้พี่ออมจัดการนะ
ค่ะ หนูไม่ดื้อแล้วค่ะ
อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางซ้ายอะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางขวาอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหน้าอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหลังอะหมูเด้งเด้งเด้งไปตรงกลางอะหมูเด้ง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 